สวัสดีครับทั้งสองคนเนี่ย พี่ไออุ่นเนี่ย กับน้องภูมิใจเนี่ย พี่สาวน้องชายเนี่ยทำไมตื่นแต่เช้าจังเลยเนี่ยวันนี้ฮะ
เฮ้ย
ตื่นแต่เช้า
แขนเสาปั๊บ
เช้าแล้ว หายแล้ว หายปวดแล้วโอ้ดูทำเป็นเหมือนน้องไหม
เพื่อนดึงแขนตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ เออ เอ้ย เป็นไรลูก ตื่นแต่เช้าเลยเนี่ยอยากคุยกับพ่อใช่ไหมเนี่ย คุยกับพี่เลยไหมคุยกับพี่ไอนะเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยดูทรงผมนี่พ่อเลยนี่ใครทำให้ธรรมชาติเป็นธรรมชาติเลยทรงผมหัวแหลก
หัว
เออ
แรกแรก
ดูทำดู ทรงผมหัวแหลก สวัสดีเพื่อนๆหน่อยนะ
นานอีพ่ออีพ่อหันเฮาอะนะ
ทาง YouTube ฮันเฮาวะสวัสดีเพื่อนๆ YouTube เร็ว เอา ตด ไอแล้วก็ตด ตดแล้วก็ขี้ ไอแล้วก็ตด ตดแล้วก็ขี้ ไอแล้วก็ตด อันนี้แหละ อันนี้ไอแล้วก็ตด ตดแล้วก็ขี้ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube แล้วพี่ไออุ่นเนี่ยพี่ไออุ่นเนี่ยไออุ่น อันนี้ภูมิใจ
แม่ขอไปโรงเรียนน้ำพ่อได้บ่
เอาเคยปากจริงสันเอา เอาทักทายเพื่อนๆ YouTube เลย ทักทายเพื่อนๆ YouTube เลย
ว่าไอ้พ่อนี่
ทำเป็นโอ้ย